นี่คือทีมในฝันที่คนอเมริกันรอกันมานานมากที่สุด ทีมนี้คือทีมที่สร้างปรากฏการณ์อย่างแท้จริงไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามคนจะแห่แหนมาต้อนรับ ไมเคิล จอร์แดน แมจิก จอห์นสัน แลร์รี่ เบิร์ด คือ 3 แกนนำดรีมทีมนี้ 1 นัดเนี่ยทำได้เฉลี่ย 117 แต้ม และทำแต้มทิ้งห่างคู่ต่อสู้มากเป็นประวัติการณ์
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน In the Zone by วัชรินทร์ จัตุชัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกับผมวัชรินทร์ จัตุชัยนะครับหรือ เอ๋ NBA นะครับและนี่นะครับก็คือเทปแรกของ IN THE ZONE นะครับเรื่องราวโซนของคนรักบาสเกตบอล NBA นะครับที่จะพาทุกท่านไปล้วงลึกใน story เรื่องราวต่างๆที่แน่นอนว่ามันและไม่เหมือนใครนะครับแต่ก่อนนะครับที่เราจะเข้าไปฟังแล้วก็ไปชมในเรื่องราวนี้กันนะครับติดตามกันได้นะครับในช่องทางใน Facebook ใน YouTube รวมถึงใน Instagram และทางพอดแคสต์นะครับซึ่งแน่นอนว่ามีทั้งใน SoundCloud Spotify แล้วก็ Apple Podcast นะครับโดยเพื่อนๆสามารถ search ง่ายๆครับว่า Main Stand ก็สามารถจะรับชมรับฟังกันได้แล้วนะครับในเรื่องราวนะครับในตอนแรกนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในเรื่องของ จุดกำเนิด Dream Team ปรากฏการณ์สถานโลกนะครับเมื่อผมพูดถึงกีฬาที่ได้รับความนิยมอันดับที่1นะครับแน่นอนว่าเราจะพูดถึงฟุตบอลหรือ soccer แต่นะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับในโอลิมปิกเนี่ย นะครับ soccer เนี่ยจะไม่ได้รับความนิยมมากเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยไม่สามารถจะเอานักฟุตบอลที่เก่งที่สุดเนี่ยเข้ามาได้เพราะคือเขามีกฎหนึ่งครับที่ว่ามีการกำหนดอายุต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยดังนั้นนะครับคนจึงมีการไปเพ่งเล็งกีฬารองลงมานั่นก็คือบาสเกตบอลนะครับซึ่งบาสเกตบอลเนี่ย คนก็อยากที่จะดูนักบาสเกตบอลที่เก่งที่สุดในแต่ละชาตินั้นๆ ผมต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับว่า ในปีสักประมาณ 1988 ตอนนั้นเนี่ยนะครับอเมริการู้กันอยู่แล้วแหละนะครับว่าเป็นมหาอำนาจโลกเลยนะครับในเรื่องของบาสเกตบอลอเมริกาก็มีลีกบาสเกตบอล NBA อย่างที่เราทราบเลยครับแต่ปี 1988 นั้นน่ะโอลิมปิกยังใช้กฎเดิมครับก็คือว่าไม่ให้ผู้เล่นอาชีพหรือผู้เล่นใน NBA เข้าร่วมทำการแข่งขันแน่นอนว่าตอนนั้นเนี่ยอเมริกาก็จึงมีการส่งพวกนักบาสเกตบอลในระดับมหาวิทยาลัยตอนที่เด่นๆตอนนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเดวิดโรบินสันนะครับแดนนี่แมนนิงเฮอร์ซี่ฮอว์กินพวกนี้นะครับซึ่งตอนนั้นคือเป็นตัวท็อปในระดับมหาวิทยาลัยหมดเลยนะครับ เอาไปลงแข่งขันในโอลิมปิกตอนนั้นนะครับซึ่งแน่นอนว่ารอบแรกก็สามารถผ่านไปได้แหละแต่จนกระทั่งมาถึงในรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับอเมริกาตอนนั้นเนี่ย แพ้ให้กับโซเวียตซึ่งอเมริกากับโซเวียตเนี่ยเราต้องเข้าใจกันนิดนึงนะครับว่ามันเป็น สองประเทศเนี่ยมีความเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาก ไม่ว่าจะเป็นแข่งกันในเรื่องของเศรษฐกิจ แข่งกันในเรื่องของการเมือง แข่งกันในเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับเรียกได้ว่าสงครามทุกอย่างโอ้โหมีกันอเมริกากับโซเวียตเนี่ยจึงไม่ถูกขี้หน้ากันมาก และตอนนั้นอเมริกาแพ้กับโซเวียตครับ สิ่งที่ตามมาคือว่าผู้เล่นชุดนั้นสตาฟโค้ชชุดนั้น โอ้โหเรียกว่า คือพอมาถึงอเมริกาเนี่ยแทบจะต้องใส่ปี๊บคลุมหัวเลย เพราะว่า คนอเมริกาบอกว่าเฮ้ย ทำไมคุณไปแพ้กับชาติที่เราเกลียดที่สุดวะมันจึงเกิดคำถามคำถามหนึ่งครับว่า และทำไมเรามีผู้เล่นที่ดีกว่านี้ทำไมเราไม่ส่งไปล่ะ ตอนนั้นครับมันจึงเป็นจุดกำเนิดให้คนอเมริกันทุกๆคนเนี่ยอยากที่จะส่งผู้เล่นใน NBA เนี่ยเข้าไปร่วมแข่งขันในโอลิมปิกครับสหพันธ์บาสเกตบอลอเมริกันก็คือยื่นเรื่องไปที่ IOC กับทางฟีบ้าบอกว่าเฮ้ยขอให้มีการแก้กฎเถอะ เพื่อที่จะเอา คนที่เก่งที่สุดของเราอะไปเฉิดฉายบนเวทีโลกได้ ตอนแรกครับไม่ได้รับ ความเห็นชอบอะไรต่างๆนะครับ แต่จนกระทั่งนะครับเลขาธิการของฟีบ้าเขามองออกครับเขาบอกว่าเฮ้ย ถ้าเราไม่ยอมอนุมัติกฎนี้เนี่ย มันทำให้โอลิมปิกเนี่ยไม่ได้รับความนิยมเหมือนที่ตอนนั้นฟุตบอลไม่ได้รับความนิยมนะเขาไปคุยครับไปคุยกับทาง IOC ไปคุยด้วยเหตุผลต่างๆ บอกว่า NBA ตอนนี้เป็นลีกที่กำลังบูมมาก และเป็นลีกที่กำลังได้รับความนิยมมาก และมีตัวที่เป็นซูเปอร์สตาร์ที่เรียกได้ว่าสั่นกระแสบาสเกตบอลทั้งโลกได้ คุยไปคุยมาครับ โอลิมปิกจึงยอมบอกมาว่าโอเค ทุกชาติสามารถจะส่งนักกีฬาอาชีพเข้าร่วมทำการแข่งขันได้ เมื่อเซ็นสัญญาทุกอย่างปั๊บนะครับ เมื่อออกกฎข้อนี้ปั๊บ คนอเมริกันครับเฮเลยครับ เพราะว่าในโอลิมปิกครั้งหน้าที่สเปนที่บาร์เซโลนาเนี่ยปี 1992 สหพันธ์บาสเกตบอลอเมริการู้แล้วครับว่าเฮ้ยเราสามารถส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดได้ เขาจึงมีการคัดผู้เล่นที่ดีที่สุดในตอนนั้นครับ ตอนนั้นเนี่ยชิคาโกบูลเป็นทีมที่ดังที่สุดนะครับ มีไมเคิลจอร์แดน สกอตตี้พิพเพนเป็นแกนนำ แล้วยังมีซูเปอร์สตาร์คนอื่นอย่างแมจิก จอห์นสัน แลร์รี่เบิร์ด ตอนนั้นสหพันธ์บาสเกตบอลแห่งชาติของอเมริกา เขาจึงคัดเลือกผู้เล่นทุกๆคนมา คนแรกก็คือไมเคิลจอร์แดน คัดมาพร้อมกับสกอตตี้พิพเพนเพราะว่าตอนนั้นชิคาโกบูลเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมและสามารถคว้าแชมป์ได้ จอร์แดนตอนนั้น popular มากนะครับ พอจอร์แดนมานะครับเขาก็มีการไปถามนะครับรอดทอนที่สร้างทีมชุดนั้นก็ได้บอกว่า โอเคไมเคิล คุณอยากได้ใครเข้ามาสู่ทีมบ้าง เขาก็ถามว่าตรงๆอย่างนี้เลยครับ จอร์แดนตอบว่าใครก็ได้ครับ ที่ไม่ใช่ไอเซโทมัส คำตอบคำนี้ครับ มันทำให้ รอดทอนนี่มองหน้าเลยบอกว่า เฮ้ย ไอเซโทมัสกับดรีมทีมคงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นครับก็คือว่าต้องย้อนนิดนึงว่าในยุคประมาณยุค 80 ตอนปลายเนี่ยชิคาโกบูลที่มีไมเคิลจอร์แดนแล้วก็สกอตตี้พิพเพนเนี่ย กับไอเซโทมัสของดีทรอยต์พิสตันเนี่ยเกลียดขี้หน้ากันมากครับ อย่างเช่นตอนที่จอร์แดน ถูก draft เข้ามาประมาณปี 1984 และได้เล่นในเกม All Star ตอนนั้นไอเซโทมัสเขาก็ติด All Star ครับ แต่คือตอนนั้นไอเซโทมัสเนี่ย เขากลั่นแกล้งจอร์แดนนะครับกลั่นแกล้งบอกประมาณว่าไม่ให้ทุกคนเนี่ยใน All Star เนี่ยส่งบอลให้กับจอร์แดนไอเซโทมัสก็ไปสัมภาษณ์นะครับหลายต่อหลายครั้งไป discredit จอร์แดนบอกว่าเขาไม่ใช่ผู้เล่นที่เก่งหรอก เขาเป็นแค่ผู้เล่นที่โด่งดังแต่ไม่ใช่มีฝีมือเท่าไหร่หรอก มันจึงทำให้จอร์แดนกับไอเซโทมัสเนี่ยไม่ถูกกันนะครับตอนนั้นรอดทอนนะครับที่กำลังทำทีมชุดนี้ได้บอกครับบอกประมาณว่าให้สัมภาษณ์สื่อตอนหลังบอกว่าเฮ้ยตอนนั้นน่ะจอร์แดนมาพูดเขาบอกว่า ถ้ามีไมเคิลจอร์แดนจะต้องไม่มีไอเซโทมัสถ้ามีไอเซโทมัส ก็ต้องไม่มีไมเคิลจอร์แดนนะครับซึ่งตอนนั้นรอดทอนเขาก็ยังจะเลือกไอเซโทมัสไว้อยู่เขาก็เลยไปเลือกตัว 2 ตัว 3 ตัว 4นะครับคนต่อไปที่เขาเลือกมานะครับก็คือแมจิกจอห์นสันแมจิกจอห์นสันนะครับตอนนั้นเนี่ยอย่างที่เราทราบแล้วครับด้วยคารมที่คมคายนะครับด้วยใบหน้าที่เป็นมิตร เมจิกจอห์นสันตอนนั้นเป็นที่ popular มากนะครับเขา มีแฟนหลายคนแหละอย่างที่เราทราบนะครับจนกระทั่งเมจิกจอห์นสันเนี่ยติด HIV มันสร้างความตกตะลึงให้กับคนทั่วทั้งโลกเลยครับแต่ตอนนั้นรอดทอนบอกว่าเลือกเมจิกจอห์นสันมาพร้อมกับเสนอชื่อเมจิกจอห์นสันไปที่ IOC แล้วก็ที่ทางสหพันธ์โอลิมปิกนะครับ IOC บอกมาว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเมจิกจอห์นสันคุณมาได้เลยโอ้โหอย่างนี้เลยนะครับเพราะให้เหตุผลครับบอกประมาณว่าเมจิกจอห์นสันดูแลตัวเองเหมือนคนที่ไม่ได้เป็นเอดส์ นะครับเลือกแมจิกมาตอนนั้นก็เลือกทางด้านของทุกๆคนมาแต่พอเลือกได้ครบ ส่วนหนึ่งแล้วนะครับรอดทอนได้มีการไปถามว่าทุกๆคนคุณอยากจะได้ไอเซโทมัสเข้ามาไหม คำตอบตอนนั้นไม่มีใครอยากได้ไอเซโทมัสเข้ามานะครับพร้อมกับยืนยันเลยครับบอกประมาณว่าพวกเราไม่อยากเล่นกับไอเซโทมัสดังนั้นรอดทอนจึงปัดไอเซโทมัสตกไปนะครับทีนี้ครับ เขาเลยมีการเลือกอีก2คนสุดท้ายมา เขาก็ได้เป็นการเลือกคลาสเดกเลอร์นะครับซึ่งตอนนั้นอยู่กับ Portland Trail Blazers โชว์ฟอร์มดีมากครับกับอีกหนึ่งคนที่เขากำลังเลือกมาก็คือว่าเขาบอกว่าอยากจะได้ผู้เล่นในระดับมหาวิทยาลัยมานะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผู้เล่นในระดับมหาวิทยาลัยที่เด่นๆจริงๆก็มี3คนมีคริสเตนเลดเนอร์มีชาคิลโอนิลนะครับแล้วก็มีอลองโซโมนิงซึ่งตอนนั้นเลดเนอร์เนี่ยที่อยู่กับดุ๊กเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีมากครับเขาจึงเลือกคริสเตนเลดเนอร์เข้ามา ท่ามกลางกระแสการมองบนของแฟนๆบาสเกตบอลที่อเมริกันบอกประมาณว่าเฮ้ยควรจะเลือกชาคิลโอนิลเข้ามาสิแต่อย่างไรก็ตามครับรอทอนเขาก็ยืนยันสุดท้ายครับบอกว่าเลือกคริสเตนเลดเนอร์เข้ามาดังนั้นครับมันจึงทำให้12คนสุดท้ายใน Dream Team ชุดนั้นมีไมเคิลจอร์แดนสกอตตี้พิพเพนเดวิดโรบินสันคริสเตนเลดเนอร์แพทริกอีวิง แลร์รี่เบิร์ดไมเคิลจอร์แดนคลาสเดรกเลอร์คาร์มาโลน จอห์น สต็อกตัน คริส มาลิน ชาลส์ บาร์คลีย์ และก็แมจิก จอห์นสันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทีมนี้ถือเป็นสุดยอดทีมแล้วนะครับแต่เขาได้มีการคัดเลือกสุดยอดโค้ชในตอนนั้นมาด้วยก็คือชัคเดลี่จากดีทรอยต์พิสตันนะครับดังนั้นครับตอนนั้นเนี่ยเมื่ออเมริกานะครับประกาศรายชื่อคนที่จะมาเล่นใน Dream Team ชุดนั้นนี่คือทีมในฝันที่คนอเมริกันรอกันมานานมากที่สุดเมื่อประกาศรายชื่อออกไปนะครับทั่วโลกรู้ว่าเฮ้ยจอร์แดนจะมาพิพเพนจะมา แพทริก อีวิงเดวิดโรบินสันจะมาทุกคนต่างเกิดเป็นกระแสเขาเรียกว่ากระแสหนึ่งตอนนั้นก็คือว่า Dream Team Fever เมื่อปี 1992 โอลิมปิกจัดที่บาร์เซโลนาก้าวแรกนะครับที่ Dream Team ในชุดนั้นลงจากเครื่องบิน จอร์แดนบอกเลยครับบอกว่าเฮ้ยงงมากคนมาต้อนรับเขาแบบ เยอะมากนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยแฟนๆทั่วโลกเนี่ยต่างมาต้อนรับเขาบอกว่าทีมนี้คือทีมที่สร้างปรากฏการณ์อย่างแท้จริงที่สเปนนะครับบาร์เซโลนา หน่วยตำรวจเขาได้มีการจัดเวรยามรักษาความปลอดภัยที่โหดมากจัดตำรวจประมาณ10กว่าชุดอยู่บริเวณซุ้มพุ่มไม้อยู่บริเวณทางเข้าประตู และที่สำคัญครับอยู่บนบริเวณดาดฟ้าด้วยเพราะเขาบอกว่า Dream Team เนี่ยคือสมบัติเพราะค่าตัวรวมมันเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าประเมินมูลค่าไม่ได้เลยครับคนเนี่ยเยอะมากแห่รอตั้งแต่รถบัสจนกระทั่งนะครับในสนามซ้อมต่างๆและไม่พอเท่านั้นนะครับในเกมแรกที่เจอกับแองโกลานะครับเขามีการไปสัมภาษณ์ผู้เล่นในทีมแองโกลาครับผู้เล่นทีมแองโกลาบอกประมาณว่าเรารู้ว่า Dream Team เนี่ยคือทีมบาสเกตบอลที่ดีที่สุดนะครับและเราอยากเจอมากผู้สื่อข่าวก็ถามต่อครับว่า แล้วในการมาแข่งของคุณเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะชนะ Dream Team ได้ไหมแล้วคุณจะเจอแล้วคุณจะทำยังไง ผู้เล่นทุกคนครับให้สัมภาษณ์แบบติดตลกครับบอกประมาณว่าเรารู้ว่าเขาอเมริกานี่คือชาติที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องของบาสเกตบอลนะครับสิ่งที่เราจะทำตอนนั้นก็คือว่า เมื่อจบเกมเราจะนำเสื้อของเราไปให้นักบาสเกตบอล Dream Team นั้นเซ็นเรียกได้ว่าเรียกเสียงฮาเลยครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทุกๆคนทุกๆทีมที่เจอกับ Dream Team นะครับไม่ว่าจะเป็น แองโกลานะครับโครเอเชียหรือทีมไหนก็ตามนะครับมีความคาดหวังอย่างหนึ่งครับซึ่งมันน่าตลกมากก็คือว่าแข่งเสร็จ จะไปขอแลกเสื้อและจะให้เซ็นคือมันเป็นการสร้างความ fever มากนะครับจนกระทั่งผู้จัดการแข่งขันในโอลิมปิกที่บาร์เซโลนาตอนนั้นบอกประโยชน์หนึ่งครับบอกว่า นี่มันเหมือนวงดนตรีมาแสดงคอนเสิร์ตทุกครั้งเลยนะครับเหมือนวงดนตรี The Beatles ซึ่งโด่งดังมากนะครับ Dream Team นะครับแน่นอนว่า ในตอนนั้นเนี่ยการแข่งขันเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขานะครับจนกระทั่งในรอบชิงเนี่ยก็มาเจอกับโครเอเชีย แล้วก็ชนะไป 117-85 ซึ่งมีการประเมินและมีการวิเคราะห์ค่าเฉลี่ยก็คือว่า Dream Team 1 นัดเนี่ยทำได้เฉลี่ย 117 แต้มและทำแต้มทิ้งห่างคู่ต่อสู้มากเป็นประวัติการทำแต้มทิ้งห่างคู่ต่อสู้เฉลี่ยในทัวร์นาเมนต์นั้นถึง 43.8 แต้มสหรัฐอเมริกาคว้าเหรียญทองไปได้โครเอเชียได้เหรียญเงินไปแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นครับมันทำให้ทั้งโลกเนี่ยรู้เลยครับว่า Dream Team คือสุดยอดทีมบาสเกตบอลที่แท้จริง ไมเคิล จอร์แดน แมจิก จอห์นสัน แลร์รี่ เบิร์ด คือ 3 แกนนำ Dream Team นี้ นอกจากนั้นนะครับ ตอนนั้นก็คือว่าสร้างปรากฏการณ์ Dream Team Fever เสร็จไม่พอ ปรากฏการณ์ในเรื่องของการขายเสื้อ หมายเลข 9 ของไมเคิล จอร์แดน ขายได้ดีที่สุดเป็นเทน้ำเทท่า หมายเลข 15 ของเมจิก จอห์นสัน ขายได้รองลงมานะครับ ปรากฏการณ์ fever จนกระทั่งในโอลิมปิกครั้งต่อมานะครับ อเมริกันได้มีการใช้นิยามคำว่า Dream Team เข้ามาต่อ ไม่ว่าจะเป็น Dream Team 2 Dream Team 3 หรือในล่าสุดที่โอลิมปิกที่บราซิล ก็มีการใช้คำว่า Re-Dream Team ขึ้นมา ดังนั้นครับ มันจึงเป็นการบ่งบอกว่าเมื่อไรก็ตามครับที่อเมริกาส่งทีมบาสเกตบอลเข้ามา นั่นแหละครับ ทุกคนจะเรียกทีมบาสเกตบอลชุดนี้ว่า Dream Team และนี่นะครับก็คือเรื่องราวของ Dream Team ปรากฏการณ์สะท้านโลกนะครับ สุดท้ายครับ ฝากรับชมกันอีกในช่องทางนะครับ ใน Facebook ใน YouTube ใน Instagram และยังมีใน Podcast ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Spotify SoundCloud หรือ Apple Podcast นะครับ ง่ายๆเพียงแค่เพื่อนๆนะครับ search คำว่า Main Stand นะครับ ก็จะสามารถรับชมรับฟังกันได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับ ผมวัชรินทร์ จัตุชัยนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกับตอนใหม่ใน In the Zone มันๆกันได้ในตอนหน้าเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter b l o g d i t เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast